เดี๋ยวขาเอ๊ะเดี๋ยวขาลงได้เกาะหลังลงอันนี้นะ เดี๋ยวให้เกาะหลังลง
ก่อนหลังลง
ใช่ไหมเกาะหลังลงไหมอะเกาะหลังพี่ฤทธิ์พี่ลุงหาบลง
หลังพี่แบงค์ไง หลังพี่แบงค์ ขี่คอเลยพี่
มีมาแล้วนะ ดีที่ตัวเบาน่าจะน้ำหนัก40กว่ามั้ง มีคนหนึ่งอะ ขึ้นมาได้ลงไม่ได้ต้องขึ้นหลัง
มีลงไม่ได้เหรอ
เออมันไม่ใช่ว่าลงไม่ได้ครอบครัวตัวเนี้ยต้องขึ้นหลังอะ น้ำหนักเท่าไหร่40กว่าดีน้ำหนักไม่เยอะ
วิวสวยเลย
49นี่มั้ง
ที่ไหนวะ
ขึ้นนี่ไกลนี่ทะลุนี่แล้ว
นี่ทางลัดทางลัด
เนี่ยทะลุ
ทางลัดเลยทางลัด
ต้องอ้อมไกล นี่จะขึ้นนิ่งแบบนั้น
เอามาสู้
ขึ้นนี่ไกล
เอามาสู้ครับ
ขึ้นตรงนี้ใกล้
ยอม
แต่ว่าขาลงนี่เราก็ต้องเท่านั้น แต่เราขึ้นทางนี้ใกล้
หนูอะเครียดตอนขาลง
เดี๋ยวนะพี่จะหลับตา
ไม่มีอะไรเดี๋ยวก็
ไม่น่ากลัวแล้ว
ขึ้นหลังไม่ลงแหบก็ได้ เดี๋ยวเกาะหลังลงก็ได้
คนกลัวความสูง
พี่หาบอกสบายนั่งรอ
หนัก
ข้างในจะเป็นลานนะโอเคง่าย
หนัก
อืม
ขอกินน้ำก่อน
ขอกินน้ำก่อน
ไม่สามารถมองวิวได้
โอเค มา
4 เมตรโอเคลาน
น้องเจ็บขาน้องเจ็บ